More than a dozen animal corpses. The bodies are reported as being in various states of mutilation. Authorities believe the carcasses are from packs of wandering wild dogs, with them most likely to be rabid. Residents are cautioned to refrain from consuming any water source.
ว้าวว้าวพี่กี้คนสวยนี่นะ
ใช่ค่ะ
แอดจิ๊บอยู่ป้ามันไปไม่รู้เดี๋ยวตอบก่อน
ระวัง leatherface นะครับ
Stay calm, Lana.
Connie อย่าเพิ่งตายนะ ครับ
Do this. I should see what that is.
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นกับมันให้
ไปไหนไม่รู้
มันมี Johnny ไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มี ไม่มีครับ
I can use this.
ไม่มีครับ
A, a knife, maybe.
Connie เปิดประตูแดงให้หน่อยครับ
อีโจ๊กอยู่ไหม
มันก็มาเนาะ
สะดวกอยู่ครับยังไม่มียังไม่มี
Great, but it's something.
ไหนมันอยู่ไหน Leatherface บอกมาไม่เห็นแล้ว พี่อยู่ห้องแดงนะ
งั้นเปิดประตูแล้วครับ
เปิดเลย
เยี่ยมมาก
Cook เฝ้าประตูฟ้าอยู่ Sissy เก็บเลือด
ไม่เห็นเลยไขประตูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไหน Connie อยู่ไหนมาประตูแดงสิ Connie อยู่ไหนอะ
ผมไขประตูอยู่พี่ผมไขประตู
ขึ้นมาเลยโอ้
ประตูเดียวอยู่กับผมไม่ได้
มา
leatherface อะขึ้นมาก็ไม่มีไขควงพี่ไขควงไม่มีหมดใจเย็นนะครับ
แอดจ่าโจ๊กตอบหน่อย เซลมากค่ะ
You okay?
ใครขึ้นได้ก็ขึ้นไปก่อนเลย
มันไม่มีตัวเปิดประตูไงประเด็นน่ะ
ผมอยู่ชั้นสองกับซิสซี่
ผมไม่มีไขควง
I wonder where this goes.
เออหยิบเลือดอีกเยี่ยม
ครับ
Okay, Anna, stay calm.
โจ๊กพี่กิน เขาเรียก
You can use this.
เป็นสิบครั้งเธอไปไหนมา
Lock. Please, God help me.
นี่อีนี่พังของช่
อยู่อยู่ตรงบันไดครับ
เยี่ยมเลิศมากเปิดไม่ติดอีก
คนรอทั้งไลฟ์แล้วค่ะ
เลิศ ดิซี่อะไรกับกูจ๋านะฮะอ่ะ
ำอ้าวเปิดโปรเหรอ
ฮะจะตามกูมาไหม
เปิดโปรเหรอเปิดโปรเหรอ
เจอซิซี่ก่อน
เปิดโปรเหรอ เห็นได้ยังไง
ไปเดินเอกสารมาครับ
อะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปกินข้าวร้านยายต่อยแล้วครับ
หาใคร Sissy อยู่ข้างล่างมั้ง
เปิดโปรเหรอ เปิดโปรเหรอ ใครให้เปิดโปร
Sissy อยู่ข้างล่างเด้อ
ถึงว่ามาช้าเดินไปไงแม่
ผมโดนไปแล้วเนี่ย
ส่งเหรียญจัง
หยิบเลือดหยิบยาอีกแล้วเยี่ยมมากไป
ยัง
These are bones? God, who are these people?
เปิดโปรเหรอว้าย
แอดจ่าโจ๊กใครเหรียญออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
มึงอี Sissy มาจากไหนก็ไม่รู้มึง
ก็บอกแล้ว Sissy อยู่ข้างล่าง
Sissy มันชอบเผือกมา มันรักแฟนมันว่ะ
คือตอนนี้คือสรุปไม่พกที่อะไรมาเลยเหรอ
เก็บไว้ให้สาวๆครับ
ปลูกอยู่ข้างนอกกับผมที่เจนนะครับ
ก็ไขเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
แอดจ่าโจ๊กอีสัน ดาน โจ๊ก
เกมปิดแล้วนะครับกระโดดออกมาได้เลย
Sissy อยู่กับพี่ Sissy เดินไวจังวะมึง
Can't save you after all!
ป้าสับไม่หยุดเลยนะอีชิบหาย perk นั้นอยู่ไหนวะ อีเติ้ล perk นั้นอยู่ไหน
perk มันอยู่ไหนคืออะไรพี่จะรู้ไหมล่ะพี่
Oh, you
แบตเตอรี่เสร็จแล้วพี่
little thing!
แต่พี่จะออกมาก็ออกมาเลย ออกทางประตูฟ้า
แอดจ่าโจ๊กใครเหรียญออกมานี่คือคำสั่ง
โอ้โห ตอนนี้ กระดูกมาทำอะไรวะเนี่ย
ครับ
ไปแล้วเด้อ
พวกเธอรอดกันแล้วเหรอ
เหลือพี่อะเร็วๆเลยผมรออยู่ที่ประตูแบตอะ
ครับ
พี่ทำอะไรก็ทำเลยเลย มาแล้วคนหนึ่งเนี่ย อินเทอร์เฟซมา
หมดแล้วครับ
ผมไปกันนะพี่
ไปเลยไปเลย ออกประตูไหนกัน
แบต ออกประตูฟ้าแบต อินเทอร์เฟซอยู่คาแบตเตอรี่พี่
เกือบแตก
ตึงมาก
ตึงไหม มันเปิดแล้วใช่ไหม มันรู้ได้ยังไงวะ
ไปประตูฟ้าเลยได้พี่
มันรู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่นี่วะ
มันเดาวะไปประตูฟ้าเลยได้พี่ประตูฟ้าแต่ leatherface ไม่รู้กลับมาอย่างนะลองดูดีอีกทีได้พี่แต่ประตูเปิดให้เสร็จแล้ววิ่งอ้อมนะ
ไว้พี่นิกกี้เล่นเกมตึงโหดตะละลึงตึงตึงตึงโป๊ะมากเลยค่ะ
ไม่ได้เปิดสังกะสี
ไปกินข้าวแล้วนะครับ
วิ่งอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็เห็นหรอกพี่
หนวด
อะไรนะเติ้ล
วิ่งกันเดี๋ยวเลนคุกก็ได้ยินหรอกพี่เนี่ยแล้วเปิดประตูฟ้าเขาไว้ทีเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก
เอาใครอีกคนหนึ่งยังไม่ออก
เบย์มันได้อยู่ข้างนอกพี่
ผมครับผมอยู่หน้าบ้านผม
มันรอดแล้ว
แต่เขาปิดเจนแล้วนะ
กลับมากระทืบเจนก่อน
ไปทันแล้วพี่เข้าไปไม่ได้แล้ว
ผมกลับไปไม่ได้
แรงมากนะอีเบ
เนี่ยประตูฟ้า
พี่นิกกี้กระโดดออกได้นะครับ
นี่ไงเห็นไหม
ผมแทงไก่ตรงหน้าต่างไปแล้ว เขาอาจจะไม่รู้ถ้ากระโดดออก
ได้เลือกเฟสเลือกเอาพี่มันปิดแบตแล้วนะ
อ่าไม่เป็นไร
คุกไปรอดูนอ่ะ leatherface อยู่นี่คุกล่วงหน้าเกินอ่ะน่ารักเนาะ มาละสามอะพี่แบะเลื่อยอ่ะเลื่อยดับไปหนึ่ง
เกมนี้มันมันเป็นอะไรกับฉันเนี่ยอีสามตัวเนี้ยงงมาก อืมอี Sissy นี่หลายรอบมาก เบอย่าเพิ่งออกนะเบ
ครับ
อืม
ตามติดค่ะ
ตามติดชีวิตดาราสาวเกินฟิลล่ะ มีใครทำยัง
ฟิวอยู่บันไดไม่ได้เปิดอะไรเลยครับ
ไม่ครับ
ผมว่ากระโดดหน้าต่าง
โอเคโอเค
ผมแทงไก่ไปแล้วเขาไม่รู้หรอก
ไม่ไม่แต่ว่าเจนก็ยังไม่ปิดอ่ะ
ก็พี่ก็ไปขับแบตเตอรี่ดิ
เจนอยู่หน้าบ้านเลยครับ
สวัสดี
อ่ะคอยบลูทูธด้วยอ่ะ
อืม อื้อหือ
กรี๊ดหน่อยสิง่วงอะอยากตกใจ
มียาแถวนี้ไหม
ไม่มีห้องเย็นเอาไปแล้วพี่
โต๊ะจีน
ประตูห้องแดงก็เปิดแล้วนะครับ
เบกลับมาเปิดกระทืบเจนก่อน
พี่ครับ
อืมอืมอืม
ในโลกในโลกนั้นตัวละครไม่รู้จักคำว่ากระโดดพี่มันกระโดดไม่ได้
อืม
Oh, finally. They left.
นี่ไปทำแบตเอ้ยไปทำฟิลดิ พี่
I need to find the others.
ตัวคนเดียวเนี่ยนะ
You get away from me!
ได้เพราะตอนเนี้ยคนสองคนมันก็คิดว่าพี่อยู่แบตเตอรี่ไม่ไปแบตก็ไปดิ
ต้องเอาฟิวส์จากชั้นล่างนะครับชั้นบนไม่มีฟิวส์
หายาก่อน
มันก็คงคิดว่าพี่จะไปเอาฟิลไงเอ้ยมันคงไม่คิดหรอกพี่จะไปเอาฟิลมันคงไปที่แบตเตอรี่กับเจนตอนเนี้ย
โอเคโอเคตอนนี้คือพี่ต้องการยามาก
เลี้ยวขวาไปไม่มียาหรอกครับไปห้องห้องเนี้ย
เออเจอแล้ว
This should help the pain.
สามละ
ใครก็ได้เบวิ่งให้มันเห็นแสงสิเบ
แต่พวกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมอยู่หน้าบ้านนะ
แต่เขาบอกคนอื่นไม่ได้เปล่าอาจจะไม่ได้พิมพ์บอกเปล่า
Why are you doing this to me? Please stop.
หาฟิวชั้นแรกไปก่อนเลยพี่
Come on
ระวังคุกจับกลิ่นตดพี่นะพี่
Come on home. You having fun?
กล่องฟิวส์อยู่บันไดครับ
Focused, Anna. Stay focused.
โดดหน้าต่างได้ใช่ไหมน้องเบ
ได้ครับได้ไม่มีไก่ไม่มีอะไรแล้วตัดโมบายทิ้งหมดแล้ว
ทำไมพี่อีกคนเสียงง่วงนอนจังคะ
Oh, just my luck.
อย่าเพิ่งวิ่งนะ อ้าวคุกรู้
เจนอยู่ไหนอ่ะ
ยืนอยู่หน้าบ้านครับอยู่หน้าบ้าน
มันรู้ดีจังมันได้ยินเสียงกระโดดแน่เลยว่ะ
What's that over there? They left. Finally. I hope the others are okay.
อ๋อ Leatherface อยู่กับผมตรงหน้าบ้านนะครับ
Stay away from me.
leatherface เอาระเบิดปะระเบิดบูทไปเดียวป่ะ
เหลือแค่แบตเหลือแค่ปิดใช่ไหมเติ้ล
ใช่เสร็จหมดแล้วเหลือแค่ปิดแต่ไม่รู้ว่า Cook ไปเอากุญแจไปใส่ยังนะ ผมว่าพี่ไปใส่ฟิลก็น่าจะได้แล้วตอนเนี้ย
ถ้าเขามา ทำไม Leatherface เหมือนรอคนปิดเจนให้เลย
เอองั้นก็ระวังไก่นะพี่สายมือ
Are they gone?
Leatherface กลับไปแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
I think I'm okay. For now.
โอ้โหวิ่งเลยพี่ วิ่งวิ่ง ทันทันแหละ
ไม่รอดหรอกฉันอะ
ทาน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 อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแอนนาแมงสาบถึกไปเร็วแก่งมาเวลไปไปค่ะไปหญิงไป
ลุ้นจริง
วิ่งค่ะแม่วิ่งวิ่งกดให้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้วิ่งอีกเร็วอีกอีกอีก โอ้โห
เร็วเต้นบีบและ
สู้ๆครับอีกนิดเดียว
อะ
โอเคครับ
หลังหักแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะมี
ฟิวพี่ฟิวปักกูแล้วฟิวก่อนพี่
เดี๋ยวไปปักปูมันก่อน
Yes, yes. Thank you, God.
ทำไมพี่เลือดเด้งอีกอะ
I'm okay.
ก็ฉันมีไอ้นี่ไง perk ไง
ยอมเถอะถ้าจะขนาดนี้
สีฟ้าเลยครับที่ตีแล้วไม่โดน damage จะไม่โดน
อ๋อ ถ้าไปโดนถ้าไปโดนตีไม่ปักผูกเหรอพี่
วันนี้เติ้ลมีมแม่มาก
โหดูหลังแอนนาดิ รอดรอดจากที่นี่ได้แล้วจะไม่รอดจากโรงพยาบาลอะเวอร์
แม่ลงกี่โมงคะ คะ
เดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ
รีบไปไหนคะ
My stomach bleeding.
จะมาอีกไหมคะแม่ แม่จ๋า ไปตรวจสุขภาพหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะน้องหญิง
ยอมแห้ง
ยอมแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว เต็มที่แล้ว